ให้น้ำไก่
น้ำเก็บ
อ่ะ มันดูดไม่ได้อ่ะ
ก็บี้หลอดก่อนดิ
แม่บีเลย
ไก่โง่อย่างโง่เลย เนี่ย แค่เนี้ย โง่
ไปต่อไหมคะ
ค่ะ
ต่อค่ะ
ปิดสิ
โอ้ย
อย่างนั้นแหละ พับมันลงมา
ตารู้ด้วยหรือยังเนี่ย
ไป
โอ้ย
อะไรตกใจอะไร
จะเหยียบเท้า
ปั่นอก ปั่นอก